I know he is the king, but I don't understand why we have to do this and why the king is everywhere. ผมกำลังวิ่งโดยที่ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวิ่งเฉลิมพระเกียรติผมแค่มาว,วิ่งเพื่อเข้าเส้นชัยเท่านั้นวันนั้นหนูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหนูต้องมายืนเรียนแถวอยริมถนน แล้ทำไมคนอื่นถึงดูมีความสุขนักท,ท,ทั้งๆที่พระองค์เพียงแค่นั่งรถผ่านเราไปเท่านั้น Excuse me, who is he? Why is he everywhere? ไม่รู้อ I don't understand. ไม่ In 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 your high แต่เราว่าทำไมทุกคนถึงมีความสุขเพราะในหลวงไม่เพียงแคผ่านออกไปแต่ทรงเห็นประชาชนของพระองค์พี่ต่อยครับพี่เราวิ่งเฉลิมพระเกียรติไงผมเข้าใจแล้วว่าวิ่งเฉลิมพระเกียรติ ไม่ใช่การวิ่งเพื่อไปให้ถึงเส้นชัยแต่คือการที่ทําให้คนไทยได้มองเห็นซึ่งกันและกัน I don't see just a picture of the king I see the heart of Thai people